สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องไหม ก้อยปลาพี่น้องมื้อนี้ก้อยปลาคั้นใส่มดแดงเบิ่งโอ้ยผงเพื่อเหนื่อยเลย มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยพุ่นน่ะ เอาน้ำต้มต้มปลามานำครับก้อยปลานิล นะครับกับแจ่วขี้ปลาเบิ่งพี่น้อง อวดตัวเลยอู้ผักจากสวนนี่ครับพี่น้องหลายอย่างอยู่ ผักซี่สร้างเนี่ย กำลังเขียวงามยอดผักไทรยอดมะระยอดกระโดนเบิ่งพี่น้อง กำลังงามนี่กระโดนนี่แหละใส่กับ ก้อยปลากับพริกหน่วยเด็ดจากสวนของสาวมาผักตั้งโอพี่น้องอยู่สวนแม่บ่าวท้าวแล้วก็ขมิ้นขาวกับผักชีนำมา ใส่กับข้าวฮ้อนๆนี่พี่น้องมื้อนี้ ข้าวฮ้อนพร้อมโอ้ยฮ้อนอีหลี เบิ่ง อายตวดๆเห็นบ่ โอ้ยเสียงเป่าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ว่างไว้นี่แหละให้มันเย็นให้มันเย็น เอามาพี่น้องมา อาหารบ้านเฮาคือเก่าอืม อืมไว้สดฮ้อนๆ เย็นแล้วเบิ่งพี่ เอาใส่หม้อมานำเด้อพี่น้องน้ำต้ม เอามาสด ในหม้อยังฮ้อนอยู่อืม โอ้ แซ่บดีครับพี่น้อง พู้นน่ะ เนื้อวะพี่น้อง อืม ใส่บักพริกหน่วยเข้าไปหน่วยหนึ่ง <laughs> จวดดีครับ เอ้า จวดกันต่อ อื้อหือ มันพี่น้อง มันฮ้อน <laughs> เนื้อกำลังพอดีหวาน ถ้าตัวใหญ่กว่านี้มันสิเป็น เขาเรียกว่า มันจะเป็นขี้คันดอก เอาน้ำออกมาซดพี่น้อง เบิ่ง ซดน้ำ เอาตอนขึ้นมาก่อน บ่มีพื้นที่ซดน้ำ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ใส่ผักดังขมนำพี่น้องนุ่ม เออ อืม ใส่เข้าไปบาด เบิ่ง อืมตัวนี้ยังอุ่นๆพอดีเลย นี่ โอ้โห คักๆ เอาผักแพวมาโรยจักหน่อย หอมฮ่วยๆเลย เอามาซดน้ำต้มมันสิเลย อืม แซ่บเข้ากันคัก แฮงเผ็ดแฮงกัดเข้าไปบักพริกหน่วย เอาเบิ่ง ปาด เผ็ดตาดำตาแดงเลย <laughs> อืมมันจั่งคัก เอาเบิ่ง ยุบใส่ผักแพวนำหอมนะ เอาน้ำก่อนพี่น้อง อืม น้ำลงแล้วเบิ่งเอาเป็นซอยไปเลย สดซอย องลงไปเลยบัดนี้ อื้อหือน้ำบ่อนฮ้อนตัวนี้ ว่าสิยุบใส่คำใหญ่ๆ เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืมคุยบัดพี่น้อง อืม ข้าวก็ฮ้อน บักพริก เผ็ดใส่กันเบิ่ง บ่แม่นไห้บ่จักบ่า น้ำต้มก็ฮ้อนนะบัด บ่ว่าฮ้อนแฮงดอก พออุ่นๆ <laughs> พออุ่นๆ แซ่บดีคักเนาะ เสียงมันจกของไฮ่นา อืม จวดดีครับ อันนี้มันคือจั่งขมิ้น หัวคือขมิ้น แต่มันก็ชื่อขมิ้นนะพี่น้อง ขมิ้นขาว อืม กำลังพอดี แต่กี้ไปหาตึกแห ตึกแหของไปนำพ่อ <coughs> เพิ่นก้อย เอาอ่องปีเด้พี่น้อง เอาอันกาบปีนั่นพี่น้องมาซด บ่ซั้นก็บักม่วงอกล่อง <coughs> เพราะว่าเพิ่นก้อยใส่บักม่วง ขูดออก อืม ซดน้ำนี่ โอ้ เติม ซดน้ำนัวๆ ตาหลิบตาลอ <laughs> อืม เน้นๆลงเลย <laughs> โอ้ แซ่บจวด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันเผ็ด <laughs> หุมฮาหุมฮาอยู่ โอ้ แซ่บสุดยอด ก้อยปลานิล โอ้ เบิด เครื่องแบบก้อย อั่น คั้น คั้นมดแดง ส้มป่อยหลอยดีขนาด อันนี้ก็ใส่บักกอกนำเด้อพี่น้อง บ่แม่นไข่เด้อพี่น้องนี่ บักกอก หมากกอกป่านี่พี่น้อง กับบักเขือเคือ ผักไอ้ด่างส้มด่างขมเอาใส่ไปเบิด อ่า น้ำคั้นมันก็เอามาลงนี่ เป็นหยังคือใส่แนวนั้นว่าติ ให้มันเข้มข้นพี่น้อง คันมันเข้มข้นแล้วมันก็แซ่บ แซ่บแล้วมันก็กินแบบแซ่บ <laughs> อ่า อีสานบ้านเฮานะครับ จริงๆแล้วแนวอยู่แนวกินเนาะ ก็ตามวัฒนธรรมท้องถิ่นไผมันนะครับ คือจั่งบ่าวท้าวนี่ไปกินอาหารผัดๆทอดๆนี่ขอลาครับพี่น้อง คือจั่งคนเคยกินผัดๆทอดๆหรือว่าอยู่กับวัฒนธรรมการกินของแต่ละคนมากินก้อยกินลาบเนี่ยอาจสิบ่แซ่บหรือว่าอาจสิบ่อุ่นท้องก็ได้นะครับ มันก็เป็นการกินของแต่ละบุคคลแต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่งบางทีอยู่ในจังหวัดเดียวกันหรือว่าอยู่ในอำเภอเดียวกันอาจสิกินบ่คือกันก็ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นบ่าวท้าวนะครับมักลาบก้อยซอยแซ่ <laughs> ประเภทผัดทอดบ่ปานใดนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลง ตะเว็นมันก็เริ่มค่ำค่อยค่ำค่อยลง อ่า ก่อนหน้านี้เริ่มต้นคลิปนี้แดดสิหลายนะครับ แสงแดดสิหลาย พอท้ายๆคลิปมาบาดนี้ แสงแดดก็เริ่มลดลงลดลงเนื่องจากว่าต้นไม้มันบังนะครับ บังแสงแดดมันก็ห่างไปเรื่อย อ่า ตรงนี้มันก็สิบรรยากาศมันสิเริ่มดีขึ้นแม่นบ่พี่น้อง <laughs> นี่ก็มีลมโชยๆ ลมโชยๆ ลมเย็น ลมบ่แม่นลมหนาวครับพี่น้อง ก็เป็นลมเย็นแต่ว่าก็บ่อ้าวครับ ไอ้บรรยากาศรอบข้างมื้อนี้พอดีกำลังพอดีนะครับ แบบว่านอนนอนเว็นก็โอ้นอนเว็นแซ่บเลยแบบนี้ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก้อยปลานะครับ ก้อยปลานิลโอ้เผ็ด <laughs> ก้อยปลานิลนะครับแซ่บๆผงพะเยยเลยนะครับ ใส่กับแจ่วขี้ปลานำนะครับ น้ำต้มมาสดพร้อมอุ้ยสุดยอดคักหลาย ฝากพี่ต่อน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่ามักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ